เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ เทศกาลมหกรรมเทศกาลกินเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ที่อุทยานบุญนิยมเราก็ดูกันเยอะแล้วนะคะ เราเข้ามาที่ราชธานีอโศกกันบ้างค่ะ มีฐานงานใหญ่ฐานงานซาลาเปาก็ดูไปแล้วนะคะ นี่มีฐานงานเล็กๆค่ะ แต่เล็กๆไม่ธรรมดานะคะ อยู่ตอนนี้ฐานงานอยู่ภายในร้านห้านมังบ้านราช ซึ่งตอนนี้ปิดนะคะ เพราะว่าไปช่วยงานที่อุทยานบุญนิยมแล้วก็ส่วนอื่นๆแล้ว เปิดเป็นฐานพิเศษค่ะ แหม ฐานพิเศษ ฐาน เอ่อ ขนมข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ คนขายแล้วก็ไม่คุ้นหน้านะคะ เอาแนะนำตัวด้วยค่ะ
ชื่อมัชรินนะคะ อ่า มาจากอำนาจเจริญค่ะ
ไปไงมาไงคะ ได้มาเปิดฐานตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ตอนแรกก็กะจะทำถวายท่านสมณะก่อนนะคะ พอดีว่าท่านท่านบอกว่าอาหารอร่อยค่ะ ก็เลยน่าจะทำขาย
โอ้ เริ่มมาจากมาทำถวายท่านสัมมนะขึ้นศาลาเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะว่าวันแรกๆไม่เห็นนะคะ ขนมนี่ไม่เห็น มาเห็นช่วงหลังประมาณสักสองสามวันผ่านมาแล้วเนาะ
จ้า
แล้วถ้ามี มี มีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอคะ หรือว่าขายขนมอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ มีอ่าทำขายอยู่ที่แปดริ้วนะคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ทำขายอยู่เหรอคะ
ไม่ค่ะ ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้ว
อ๋อ คือมืออาชีพค่ะ ตอนนี้เรามืออาชีพ ไม่น่าล่ะค่ะ ลูกค้าถามหาฐาน แล้วก็ไม่อยู่ตรงนู้นเราก็ไม่เห็น
อ๋อ
มาอยู่ตรงนี้เองนะคะ ลูกค้าถามว่าทำอยู่ตรงไหน <laughs> ลูกค้าถามเหมือนกันว่าไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้า เห็ดหอมกับเห็ดนางฟ้าค่ะ
ก็เลย ก็เลยได้เปิดเป็นฐานเลย แล้วสีต่างๆนี้ได้มาจากอะไรคะ
อ๋อ ได้จากอัญชันค่ะ แล้วก็ใบเตย แล้วก็สีแดงนะคะ ปกติเราจะใช้บีทรูทนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราหาไม่ได้ค่ะ ใช้เป็นเฮบูบอย
อ๋อใช้เป็นสีเฮบูบอยปกตินี่ได้ไป
ค่ะใช้ ค่ะ
ไปช่วยที่เทศกาลงานเจบ้างไหมคะ ที่ในอุทยานบุญนิยม
อ๋อ งานบุญนิยมของปีนี้จะเป็นปีแรกค่ะ ที่เรามาที่นี่
ปกติไปช่วยที่ไหนคะ
อ๋อ ไม่ได้ไปไหนค่ะค่ะ
ไม่ได้ไปเลย
มีปีนี้ปีแรกที่เรามาออกงาน
โอ้โห ออกงานก็มาออกงานในวัดเลยค่ะ ลูกค้าถามหาที่นู่นไม่แน่นะคะ จองตัวไว้
อ๋อ จองตัวไว้เลยเหรอ
จองตัวไว้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็ถามหาว่าฐานผลิตอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ถ้านึกถึงว่าถ้าลูกค้าเห็นอย่างนี้นะคะ โอ้ดึงดูดมากเลยนะคะ มาหลบอยู่ที่ข้างในเอง
จ้า
แต่ว่าก็ต้องเห็นใจนะคะ เริ่มมาจากท่านสมณะชิมแล้วผ่านเนาะ ว่าน่าจะไปทำให้ลูกค้าที่เราขายงานเจในเมือง
ค่ะ ก็อยากให้อ่าทุกท่านนะคะ ทานอาหารตรงนี้นะคะ เพราะว่านานๆเราจึงจะมีโอกาสทำ แล้วก็อยากจะช่วยส่งเสริมผู้คนได้ทานเจนะคะ ว่าอาหารเจกับอาหารข้างนอกเนี่ยก็อร่อยไม่ต่างกันนะคะ
เป็นญาติธรรมที่อยู่ข้างนอกอยู่แล้วเนี่ย ปกติรับประทานอาหารมังสวิรัติบ้างไหมคะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ทานเจมาสิบเจ็ดปีแล้วค่ะเจเลย
สิบเจ็ดปีแล้วเนี่ยค่ะ โอ้โห
<laughs> ค่ะ
นี่นะคะ บางคนบอกว่ากินเจหรือกินมังสวิรัติเนี่ยต้องมาอยู่ในวัด อันนี้ไม่ต้องอยู่ก็ได้นะคะ อยู่บ้านนี่ทำยังไงคะ กินยากไหม เขาบอกกินมังสวิรัติเนี่ยมันกินยากยาก
ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก เพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยพ่อแม่ก็กินด้วย
อ๋อ แล้วปีนี้นะคะเป็นปีที่พ่อครูนะคะ ก็รณรงค์เรื่องสิทธิของสัตว์ทั้งปวง สิทธิของสัตวชีพ เราในฐานะมังสวิรัติเราจะบอก ลูกค้าหรือว่าบอกผู้ชมยังไงบ้างคะว่าโอ้เราไม่ต้องมีชีวิตโดยที่จะเอาเนื้อสัตว์มาแทนมามาแทนชีวิตของเรา
อันนี้ก็คือศีลข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าให้เรานะคะ ก็คือการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ แต่จริงๆแล้วเราเว้นได้ทุกวันคือการไม่ฆ่าเขา เพราะว่าต้นเหตุของการฆ่าก็คือคนกิน ถ้าไม่มีคนกินก็จะมีไม่มีคนฆ่า นะคะ อันนี้ก็ฝากถึงทุกท่านด้วยนะคะ คิดถึงตรงนี้นะคะว่าป่าช้าที่เดินได้นะก็คือท้องของเรานะคะ
โอ
ไม่ต้องกลัวไปที่อื่นนะคะ
้
ไม่ต้องกลัวผีนะคะ เพราะว่า ในท้องของเรานะคะ วิญญาณสัตว์มากมายที่เขาตายโหงอยู่ในท้องของเรานะคะสิบวันนี้มีโอกาสที่เรานะคะ
อืม
จะได้สร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าล้างป่าช้าในตัวของเรา
โอ้
นะคะ
ยอดเยี่ยมมากขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทานเจนะคะ ในรอบนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเนี่ยค่ะอาหารชั้นเลิศนะคะอาหารอาหารอันประณีตซึ่ง พืชผักแล้วก็ไส้ต่างๆนะคะก็มาจากชุมชนค่ะเนี่ยค่ะก็กำลังเตรียมส่งนะคะร้านอาหารต่างๆของเราทั้งอุทยานบุญนิยมทั้งสหกรณ์บุญนิยมแล้วก็ที่ห้างสุนีค่ะ ปีนี้อยู่ในบ้านราชนะคะปีหน้านะคะ <laughs> บอกจองตัวไว้นะคะขอเชิญไปออกงานกันที่หน้าร้านกันเลยค่ะท่านผู้ชมก็หายสงสัยแล้วนะคะหลายคนที่ถามมานี่แหละค่ะข้าวเกรียบปากหม้อผลิตเองนะคะของชุมชนราชธานีอโศกค่ะ